ไง เพราะนั้นเนี่ยพระอัสสชิเนี่ยได้แค่สมาธิ เพราะนั้นเวลาป่วยเลย กระวนกระวาย กระสับกระส่าย ทุรนทุราย คนละอัสสชิกัน ไม่ใช่พระอัสสชิที่ไปสอนพระสารีบุตร ไม่ใช่
ถ้าอย่างนั้นเวลาที่เราป่วยเนี่ย เราควรจะรู้ตามความเป็นจริงที่เราป่วยหรือเราควรที่จะเอา สมาธิเนี่ยมาบรรเทาอาการป่วยเจ้าค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องป่วยนะ ไม่ว่าเรื่องใดๆต้องมีทั้ง ศีลสมาธิปัญญาเข้าไปจัดการ เป็น the way of life เลย ถามอย่างนี้มันถามแล้ว ก็จะทำให้ไม่ฉลาดไปยิ่งขึ้น ขืนคนพูดคนพูดก็ไม่ฉลาดไปอีก ถ้าเธอป่วยเธอต้องอย่างนั้นเธออย่าอย่างนี้ไม่ได้ ทั้งหมด ขณะป่วย ต้องไม่ผิดศีล และต้องไม่ลูบคลำศีลแบบโง่เขลา อะไรที่พระพุทธเจ้าลดหย่อนให้กับคนป่วยก็ทำตามที่พระพุทธเจ้าลดหย่อน นี่คือศีล ต่อไปในขณะป่วยอย่าฟุ้งซ่าน ยิ่งฟุ้งยิ่งป่วย ก็คือต้องมีสมาธิ อันที่สาม ขณะป่วยต้องมีปัญญา รู้จักรักษาตัวรู้จักกินยารู้จักมีอุปกรณ์เกื้อกูลที่จะให้หายป่วย และตัวเองทำไม่ได้ต้องมีปัญญา ที่จะผูกมิตรไมตรีที่จะสร้างหมู่คณะให้สังฆะเนี่ยมารักษาเรา แต่ถ้าทำตัวชั่วมาก่อนเห็นแก่ตัว ฉลาดแกมโกงหลบหลบหลีกหลีกเวลาป่วยมาไปขอใครช่วยเขาก็ไม่ช่วย อ้าวทีนี้เองป่วยเองตายเองคนอื่นป่วยเองไม่เห็นมีน้ำใจเลย คนอื่นป่วยเองก็เอาแต่ใจตัวเองเอง เห็นแก่ตัวเดี๋ยวก็หลบไปนั่งสมาธิเดี๋ยวก็หลบไปนั่งสมาธิ อ้างไม่ว่างอ้างไม่ว่าง พอเองป่วยมั่งเขาก็อุ๊ยฉันก็ไม่ว่างฉันก็จะไปเข้าเงียบ ไม่ต้องมาเจ็บใจไม่ต้องมาช้ำใจถึงแม้เราจะบอกว่าฉันเป็นอัมพาตฉันขยับเนื้อขยับตัวไม่ได้เลย โอ้เหรอก็ฉันจองไว้แล้วอ่ะมันเป็นคอร์สที่จองยากมากนะฉันต้องไปเข้าเงียบก่อน เราก็จะเจอแต่ความไร้น้ำใจของคนอื่นเพราะเราเคยไร้น้ำใจกับคนอื่นมา ช่วยไม่ได้ชมดอ เพราะนั้นวิถีชีวิตต้องมีทั้ง ศีลสมาธิ และปัญญาจึงจะอยู่รอด แต่ถ้าไม่ฉลาดก็ โอ๊ยเวลาป่วยต้องใช้สมาธินะ เอาจะเอาแต่สมาธิเหรอ แล้วผิดศีลหรือเปล่าล่ะ ไม่เลยถือศีลอย่างเคร่งครัดกลายเป็นศีลพัตตปรามาส ยึดมั่นถือมั่นในศีลจนตายก็มี พระพุทธเจ้าอนุโลมอะไรก็ไม่ยอม พระพุทธเจ้าอนุโลมว่าป่วย อย่างนี้ได้นะป่วยแล้วอย่างนั้นได้นะไม่เอา ต้องถือศีลให้เคร่งครัดตัวตายดีกว่าศีลขาดตายไปเลย ตายแล้วก็เกิดใหม่อีกรอบนึง เริ่มต้นใหม่ เพราะนั้น อริยมรรคมีองค์8จึงเป็นทางดำเนินชีวิตให้บรรลุถึงความสิ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง แม้ป่วยไข้ก็ต้องมีทั้ง ศีลสมาธิปัญญา และต้องพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงบริโภค ยาและอุปกรณ์อันเกื้อกูลแก่คนไข้ ถ้าไม่มีปัญญาในการบริโภค ป่วยหนักกว่าเก่า หรือตายไปเลย เช่นมีเงินเยอะเกิน มีลูกศิษย์เป็นหมอชั้นดี พอป่วยนิดป่วยหน่อยก็ไปหาเขาแนะนำให้ทำอะไรทำหมด เอะอะไรก็ เอ็กซเรย์เป็นหมื่นครั้งอย่างเงี้ยนะ MRI เนาะ อะไรไม่รู้ cross section นึกว่าดี นึกว่าตัวเองมีเงินแต่กลายเป็นร่างกายแย่เลยอย่างเงี้ยเพราะถูกเอ็กซเรย์มากเกินไปอย่างเงี้ยโดยใช่เหตุ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น เงินไม่ใช่ตัวช่วย มีลูกศิษย์ที่เป็นหมอชั้นดีก็ไม่ใช่ตัวช่วย สติปัญญาต่างหากที่เป็นตัวช่วยว่า บัดนี้ดินน้ำไฟลมอยู่ในสภาพเช่นไร ควรจะปรับปรุงอย่างไร และเราเนี่ยจิตใจสบายไหม ถ้าเราทำดีต่อสังฆะเวลาเราป่วยสังฆะก็มาดูแลจิตใจเราก็เบิกบาน แล้วเราทำบุญมาดีเราก็ได้สังฆะที่ดี เป็นสังฆะที่ฉลาดเฉลียวมีสติปัญญามากมาดูแลเรา แต่ถ้าเราทำบุญมาน้อย เราสร้างความดีมาน้อยทำชั่วมาเยอะ อุ้ยสังฆะเราก็มีเยอะ แต่ละคนไม่ฉลาดเลย มาดูแลเราก็ดูแลแบบโง่ๆดูแลแบบไม่ฉลาดเราก็ยิ่งป่วยหนักเข้าไปอีกนี่ก็ช่วยไม่ได้ชมด นะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ห้ามบ่น นะ พระพุทธเจ้าไม่เคยที่จะ เข้าไปก้าวก่ายกรรมใคร กรรมใครกรรมมัน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นพวกพ้องเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย หากทำกรรมใดไว้ดีหรือชั่วก็ตาม ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น เพราะนั้นมีหน้าที่อย่างเดียวคือ ละกรรมชั่ว นะ ทำกรรมดี จนเต็มที่แล้วก็หยุดยุติกรรม เมื่อบรรลุอรหันต์แล้ว ก็ไม่ปรุงบุญไม่ปรุงบาปไม่ต้องมาทำบุญล้างบาปเพราะไม่มีบาปจะต้องให้ล้าง นะก็มีแต่กิริยาที่ดำเนินชีวิตไป มีคำถามไหมคะในท้ายที่สุดนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการต่อท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจง เพียร รักษาศีลให้บริสุทธิ์ สำรวมอินทรีย์สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ รู้ประมาณ ในการบริโภคอาหารด้วยปัญญา ทำความเพียรเป็นผู้ตื่น เจริญสติสัมปชัญญะ เจริญความรู้พัฒนาเพิ่มพูนความรู้ ทั่วพร้อมเพิ่มพูนความรู้ชัดพร้อมกับสติที่ระลึก ได้ มีจิตไม่ฟุ้งซ่านมีจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ มีความรู้ความเห็นตามเป็นจริง ใน อนิจจังทุกขังอนัตตา สละละวาง และชักชวนให้ผู้อื่นมาดูมาเห็นความจริง ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน เพื่อประโยชน์ของชนเป็นอันมาก เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ตราบสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ